ไอ้พวกนะ เออเลิกความเลิก อันนี้แต่ว่า จ้องเยอะๆ เบิ่งแล้วนะ จะแม่ก็ถ่ายรูปจะบ่ แครอท ใส่ต่างๆ
โอ้ได้โทรศัพท์มาแล้ว
ฮะ ได้มาแล้วบ่จะน้อยเจ้เขาส่งยามแล้วก่อนจะส่งอันนั้นไว้ในอันนั้นข้อยก็ได้ เอา
ก็วันตั้งใจของเรา เด้อ
อืมโอเคโอเค จะมา
เช้าใหญ่อยู่
เจ้าโตอยู่อันเดียวว่าหมูมา
มาหาอยู่ไส ท่านละมาบ่
หมูยอเฮ็ดไก่กันนะว่ามีดแทงกันซะแล้วเนาะ น้ำยำน้ำยำบู๊สมาเข้มข้นดีแท้ล่ะ แหน่บ่ได้ยินจะได้หั่น
งานปิดจะได้
นี่ได้พอหอม มีแต่สิ
ตักเลยมั้ง
อืม
ปิด
หยิบตอนก่อนตอนที่ว่าหน่อย เห็นตอน โคเลโคเล ไปหอมหอมเนี่ยนี่อันตรายเลย เนาะเสี่ยง ชิมบ้างค่ะ แห้งเนาะ
ลงหยอยังวะ
นี่ทางมาแล้ว
หยออยู่
เออเนี่ยอยู่
ได้ยินแต่เป็นอย่างนั้นไม่สู้เสียมาไม่สู้เสียมายังมือมานี่บ่ลงตลอด ดีบ่ลงตลอดมากอันนี้ก็ลงขึ้นเอาขึ้นมาอีกห้องไปใส่บาตรมื้อเช้าไปใส่บาตรแล้วก็มาสิ มันก็ลงแหละลงอีก เท่าไหร่นี้ มันบอกไปแล้วสื่อไม่ได้ไปตลาดเรียกมันประกอบคือเราเป็นไหน
ผมว่าอยู่ใช่บ่ทันเห็นเอื่อยมา
เป็นประกอบหมู่บ้านนี่ทำมาเพื่อนทำเนาะว่าสิมาแล้วหรือว่า
น่าดูขาบ่
ก็ผู้ดี แขกมาหาเราจะสาวไปหาเหมือนเราก็ผู้ดีไปหาเขา มันสิมาแต่เออถึงที่มันนี่ แขกประกอบกับโทษใจ
อืม
ตามจะสิมาแต่กูทำกับตัวมึง ไปกระดูกไว้
ปื้มมันถามบ่นะก็บ่มีมีหัวเดียว
คือบ่
อืม
มันจะเป็นอย่าง
มีหัวเดียว มีหัวหนึ่งเพิ่นน่ะเอาบ่เท่าไหร่ตัวเองว่า200,000
แล้วถามผู้สิเฮ็ดก่อน
ถามแม่คันเอามีอยู่
นี่เงินดอก
อืม
เพราะว่าเขามาเขียนจะปืนบ่ปืนแม่เขานะ
ยังไม่มียอดออก
แซ่บคือเก่า แซ่บแซ่บแซ่บ เรียบร้อยจ้า